สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ ขณะนี้ผมพาท่านมายังพื้นที่ อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับถือว่าเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญกับจังหวัดนครลำปาง นครแห่งความสุขครับที่นี่ คือตลาดนัดชุมชนคนห้างฉัตรครับเป็นฟู้ดเซ็นเตอร์ที่ไว้คอยต้อนรับเพื่อนๆนักเดินทางผู้คนที่เดินทางขึ้นมายังพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดพื้นที่ในภาคเหนือครับก็จะต้องได้มีโอกาสผ่านมาที่กาดบ้านดอนอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางแห่งนี้เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นในเทศกาลหยุดยาวตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนมาถึงวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นทางกาดบ้านดอนห้างฉัตรยินดีต้อนรับทุกท่านครับที่หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยในการขับรถยวดยานพาหนะที่พาครอบครัวหรือพากันมาพักผ่อน วันหยุดสุดสัปดาห์อย่างนี้นะครับ ด้วยความยินดีคณะผู้บริหารของกาดบ้านดอนคอยต้อนรับทุกท่านด้วย บนบรรยากาศเป็นมิตรภาพซึ่งกันและกันครับเรามีสถานที่จอดรถที่กว้างขวางสะดวกปลอดภัยและที่สำคัญนั่นก็คือความร่มรื่นเพราะหน้าตลาดของเรานั้นจะมีต้นไม้ ทางแขวงการทางกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมได้ปลูกไว้ครั้งเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วครับก็เลยทำให้บรรยากาศทัศนียภาพของกาดบ้านดอนนั้นมีความร่มรื่นเย็นสบายสบายครับเพราะฉะนั้นถ้าหากแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางเดินทางมาย่านของอำเภอห้างฉัตรติดกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้างฉัตรก็สามารถที่มาแวะพักผ่อนรับประทานอาหารที่ด้วยความอร่อยอร่อยเป็นอาหารประจำถิ่นครับลาบแกงอ่อมข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอาหารตามสั่งครับโดยเฉพาะผัดเผ็ดหมูป่าแล้วก็ส้มตำไก่ย่างรวมถึงกาแฟโบราณข้าวราดแกงครับแล้วก็มีชมรมพระเครื่องของอำเภอห้างฉัตรได้คอยมากระบวนการเรียนรู้ต้อนรับพี่น้องแขกเรืออาคันตุกะที่เดินทางมายังพื้นที่ของบ้านเราครับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อขอเรียนเชิญทุกท่านครับได้มาพักแวะที่ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดนครลำปางนครแห่งความสุขของเราที่นี่ได้เลยครับตลาดของเราเปิดยามเช้าตั้งเวลา เจ็ดนาฬิกายันสองทุ่มของทุกวันทุกคืนเลยครับด้วยความยินดีทุกท่านครับวันนี้ยังไงแล้วแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์สงมิ่งเชื้อ ได้รับเกียรติท่านได้กดแชร์เพื่อเป็นการเรียนรู้ให้รับทราบว่าคนที่เดินทางบางครั้งใจเขาใจเราครับเดินทางมาต่างจังหวัดก็ไม่รู้จะไปพักแวะสถานที่แห่งไหนเวลาเดินทางเพื่อลดความปลอดภัยเพื่อลดความเหน็ดเหนื่อยและที่สำคัญมีอาหารที่หลากหลายเป็นฟู้ดเซ็นเตอร์คอยบริการให้แฟนรายการทุกท่านได้ริมรสอาหารที่อร่อยราคามิตรภาพกันเองครับโดยอัธยาศัยไมตรีของกลุ่มแม่ค้าของกาดบ้านดอนยินดีต้อนรับทุกท่านครับและหากท่านมาแวะที่นี่แล้วท่านจะเดินทางไปที่ไหนต่อก็สามารถจะสอบถามเรียนถามกับแม่ค้าของเราได้ว่าวัดพระธาตุลำปางหลวงไปทางไหนกี่กิโลน้ำตกแจ้ซ้อนอยู่ไกลไหมมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างพี่น้อง แม่ค้าของเรายินดีต้อนรับทุกท่านและยินดีที่จะโอภาปราศัยกับท่านทุกท่านครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อขอบคุณแฟนรายการทุกท่านครับและขอให้ทุกเส้นทางเดินทางด้วยความปลอดภัยกลับถึงภูมิลำเนาของท่านอย่างมีความสุขครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม